อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 197 เจินเมี่ยวยืนอยู่หน้าประตูครู่หนึ่ง ชิงใต้จึงเดินออกมาจากเงามืดที่ซ่อนตัวอยู่ ต้าไหนใน เข้าห้องเถิด เจินเมี่ยวผลักประตูเดินเข้าไปก่อน ภายในห้องมีตะเกียงน้ำมันดวงเล็กๆส่องสว่างอยู่ เพื่อสะดวกใช้ในยามค่ำคืน แม้จะมิใคร่สว่างอันใดมากนัก แต่ก็สว่างกว่าตอนที่อยู่ข้างนอกเล็กน้อย เจินเมี่ยวเดินเข้าไป นางถูมือไปมา แล้วเป่าให้ความอบอุ่น แล้วเดินมุ่งหน้าไปที่เตียงอย่างเร็วรี่ ผ้าม่านสีขาวนวลปิดบังเงาที่อยู่ภายในไว้มิด นางเพิ่งจะแหวกม่านออก มือก็ถูกจับคว้าไว้ แล้วกระชากให้นางเข้าไปด้านใน เสียงร้องตกใจของนางถูกมือใหญ่ข้างหนึ่งปิดไว้ มีเสียงหนึ่งดังแผ่วเบาขึ้นว่า ข้าเอง เจินเมี่ยวจึงหยุดดิ้นรน นางหอบหายใจ พลางเบิกตาขึ้นจ้องหลัวเทียนเฉิงที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น หลัวเทียนเฉิงจ้องมองเจินเมี่ยวนิ่งด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ต้าไหนใน ชิงใต้รีบพุ่งเข้ามาในห้อง โดยมิทันได้ใส่แม้แต่รองเท้า แต่ฝีเท้าก็ยังคงเบาไร้ซุ้มเสียง ออกไป น้ำเสียงเย็นชาดังขึ้น ชิงใต้อึ้งงันไป เห็นชัดว่ารู้แล้วว่าเป็นเสียงของหลัวเทียนเฉิง นางจึงเดินออกไปอย่างเงียบๆ เมื่อด้านนอกไร้การเคลื่อนไหวใดแล้ว หลัวเทียนเฉิงจึงหันมามองเจินเมี่ยว ใจของเขากระตุกวูบไหว รู้สึกปวดแปบขึ้นมาเล็กน้อย เขาได้รับข่าวจากหลัวเป้า บอกว่าคนของตระกูลเวินมาถึงแล้ว เวินมั่วเหยียนเกือบจะชกต่อยกับเจินฮ่วน เขาเป็นห่วงว่านางจะรับมือไม่ไหว จึงรีบกลับมา ทั้งที่ดึกดื่นป่านนี้แล้ว แต่เขาต้องมาเห็นอันใดกันเล่า เขาเม้มริมฝีปากไว้มิเอ่ยสิ่งใด เพียงจ้องมองเจินเมี่ยวอยู่เช่นนั้น คล้ายต้องการจะทะลุเข้าไปในหัวใจของนาง แล้วใช้มีดเฉือนมันแรงๆคราหนึ่ง ให้นางได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเช่นนี้บ้าง จินหมิง เมื่อเห็นเขาไม่มีท่าทีใด เจินเมี่ยวก็ยื่นมือออกไปหยิกที่แขนเขา แล้วเอ่ยตำหนิว่า ท่านแอบปีนกำแพงเข้ามาอีกแล้ว โรคนี้เมื่อใดจะรักษาหายกัน ทำข้าตกใจแทบแย่ หลัวเทียนเฉิงกอดนางไว้ด้วยสองมือ แล้วแค่นยิ้มเย็นออกมา ผ่านไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยด้วยสีหน้าบึ้งตึงว่า เจ้าไปไหนมา เหตุใดไม่อยู่ห้อง ข้านอนไม่หลับ จึงบังเอิญเห็นพี่มั่วเหยียนออกไปข้างนอก ข้ารู้สึกสงสัยเลยตามเขาไป แล้วพวกเราก็ไปที่เก็บศพของญาติผู้น้อง เจินเมี่ยวเอ่ยถึงตรงนี้ก็รีบดึงมือเข้ามากุมไว้ จินหมิง พี่มั่วเหยียนบอกว่าญาติผู้น้องมิได้ฆ่าตัวตาย นางรอให้หลัวเทียนเฉิงเอ่ยแสดงความเห็น แต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะยื่นมือออกมาดึงนางเข้าไปในอก เขาใช้คางถูไถเส้นผมนุ่มลื่นดุจแพรไหมของนาง จู่ๆเขาก็ก้มหน้าลงแล้วกัดเข้าที่ไหล่ของนางคราหนึ่ง แม้จะมีอาภรณ์ขวางกั้น แต่เจินเมี่ยวก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่ดี นางดิ้นรนแล้วเอ่ยว่า ท่านทำอันใดกัน คำตอบของหลัวเทียนเฉิงกลับไม่ตรงคำถามเสียอย่างนั้น เจ้ายังใส่เสื้อคลุมกันลมของเขาอีกด้วย ตอนข้าออกไปลืมหยิบไปด้วย ญาติผู้พี่เห็นข้าหนาว จึงให้ข้ายืมใส่ด้วยเจตนาดี เจ้าปล่อยผมออกไปด้วย หลัวเทียนเฉิงกางมือออก แล้วสอดแทรกเข้าไปในกลุ่มเส้นผมของนาง เจินเมี่ยวจึงนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ นางกัดริมฝีปากแล้วเอ่ยว่า ข้าไม่ระวังทำปิ่นหยกร่วงตกไป เส้นโลหิตเขียวบนขมับของหลัวเทียนเฉิงเต้นตุบๆขึ้นมา แต่กลับยังควบคุมน้ำเสียงให้เป็นปกติได้อย่างยากนักจะพบเห็น เจ้ายังตามเขาออกไปอีกหรือ ดึกเพียงนี้แล้ว ก็ข้าสงสัย เจินเมี่ยวลอบมองหลัวเทียนเฉิงอย่างระมัดระวัง ด้วยกลัวว่าโรคเก่าเขาจะกำเริบขึ้นมาอีก เมื่อเห็นเขายังคงท่าทีนิ่งขรึมเอาไว้ได้ ก็อดเอ่ยตำหนิมิได้ว่า ท่านรู้อยู่แล้วยังมาถามข้าอีก มือที่สางผมของนางเล่นอยู่นั้นพลันชะงักไป ครู่ใหญ่จึงเอ่ยขึ้นว่า ข้ารู้กับเจ้ายอมพูดหรือไม่นั้นเหมือนกันหรืออย่างไร เจินเมี่ยวมองสีหน้าเคร่งขมึงของเขา ดวงตามีเส้นเลือดแดงปรากฏขึ้น เห็นชัดว่ามิได้พักผ่อนอย่างเพียงพอมาหลายวัน จึงรู้สึกห่วงเขาขึ้นมา น้ำเสียงที่เอ่ยจึงอ่อนลง ในเมื่อท่านยุ่งถึงเพียงนั้น แล้วยังมาที่นี่ทำไม ในเวลาดึกดื่นเช่นนี้ หลัวเทียนเฉิงเลิกคิ้วขึ้น ไม่มา แล้วข้าจะรู้หรือ เจินเมี่ยวมองเขาอย่างอึ้งงันอยู่เป็นนาน จึงเอ่ยถามว่า จินหมิง ท่านเข้าใจอันใดผิดไปหรือไม่ หลัวเทียนเฉิงส่ายหน้า ไม่มี ไม่มี ไม่มีแล้วท่านยังทำท่าทีประหลาดเช่นนี้อีกหรือ เจินเมี่ยวเอ่ยอย่างไม่เชื่อถือ หลัวเทียนเฉิงคลี่ยิ้มบางเบา หากเข้าใจผิดจริงๆ เจ้าคิดว่าข้ายังจะเป็นเช่นนี้อยู่หรือ อาจเพราะเขามีตำแหน่งใหญ่และภารกิจอันหนักอึ้งทำให้ท่าทีสดใสของวัยหนุ่มที่มีนั้นหดหายไปอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเขายิ้มทั้งเลิกคิ้วไปด้วยเช่นนี้กลับบังเกิดความสง่างามอันยากจะบรรยายชนิดหนึ่งขึ้น เจินเมี่ยวใจเต้นแรงขึ้นมา นางอดคิดไม่ได้ว่าดูเหมือนนางจะชอบสามีผู้ยิ่งใหญ่ของตนมากขึ้นทุกทีแล้ว เมื่อคิดได้เช่นนี้ก็เกิดเขินอายขึ้นมา อย่างน้อยนักจะได้เห็น ครั้นเห็นนางหน้าแดงเรื่อขึ้นอย่างไร้สาเหตุ หลัวเทียนเฉิงก็พลันอารมณ์ดีขึ้นมาทันใด เช่นนั้นท่านจะเป็นเช่นไรหรือ เจินเมี่ยวจึงเอ่ยถามออกไป ดั่งพูดบอกเทพสั่งก็มิปาน หลัวเทียนเฉิงนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ จึงตอบไปว่า ข้าคงฆ่าเจ้า แล้วค่อยปลิดชีพตนตามไป เขาย่อมรู้ดีว่าระหว่างนางกับวนมั่วเหยียนนั้นไม่มีอันใด แม้จะเป็นเช่นนี้ยังทำให้เขาแค้นเคืองจนอยากจะถลกหนังของเจ้าหนุ่มนั่นออกมาให้เสียได้ หากมีอันใดเกิดขึ้นมาจริงๆ เขาไม่กล้ารับประกันจริงๆว่าจะทำเรื่องเช่นใดออกมาได้บ้าง ท่านพูดอันใดกัน เจินเมี่ยวคิดว่าตนเองฟังผิดไป ความเจ็บปวดปรากฏขึ้นในดวงตาหลัวเทียนเฉิง เขาเอ่ยเสียงเรียบว่า ช่างเถิด เช่นนั้นก็ปล่อยให้พวกเจ้าสมหวังไปเถิด ข้าจะไปสู่ปรโลกเพียงลำพัง แม้นไม่ยินยอม แต่ข้าจะทำอันใดได้ เขาเอ่ยเช่นนี้ เจินเมี่ยวกลับรู้สึกเจ็บแป๊บขึ้นมาในใจ นางกัดริมฝีปากตนแล้วเอ่ยว่า ข้าคิดว่าเลือกข้อที่หนึ่งน่าจะสมเหตุสมผลมากกว่า ท่านยอมตายเพียงคนเดียว ท่านโง่เขลาหรือไง หลัวเทียนเฉิงใช้คางกดศีรษะนางไว้ แล้วค่อยๆขี้ยิ้มออกมา ฮึ เขาย่อมไม่โง่แน่นอน หากเกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้นจริงๆ เขาย่อมต้องเลือกข้อหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ทราบเพราะเหตุใดเมื่อหลัวเทียนเฉิงมาอยู่ข้างกาย เจินเมี่ยวกลับเกิดง่วงงุนขึ้นมา นางนอนอิงแอบอยู่ในอกเขาอย่างเป็นธรรมชาติ ดวงตานั้นลืมไม่ขึ้นเสียแล้ว นางเอ่ยถามอย่างสลึมสลือว่า คืนนี้คงมิกลับแล้วกระมัง หลัวเทียนเฉิงยิ้มออกมา ไม่กลับแล้ว เขามาที่นี่ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นดีใจ ตามด้วยการดื่มน้ำส้มถังใหญ่ เวลานี้นางซุกอยู่ในอกเขาอย่างว่าง่าย ทั้งยังรู้สึกง่วงอีกด้วย เขาโอบกอดนางไว้ กลิ่นหอมที่คล้ายมีคล้ายไม่มีนั้น คอยมุดเข้าไปในโพรงจมูกของเขาอยู่ไม่ขาดสาย ความหอมและหวานล้ำอันน่าอัศจรรย์นี้ทำให้คนรู้สึกสบายใจยิ่ง เขากดท้องตนไว้คราหนึ่ง รู้สึกประหลาดใจขึ้นมา เขาหิวงั้นหรือ เจียวเจียว กลิ่นบนตัวเจ้าคือกลิ่นใดหรือ เวลานี้เจินเมี่ยวสวมเพียงเสื้อตัวในที่หลวมโพรก หลัวเทียนเฉิงหลับตาอยู่ แต่กลับแหวกเสื้อของนางให้เผยหัวไหล่ขึ้นมาอย่างชำนาญ เพื่อสูดดมกลิ่นกายนาง เจินเมี่ยวนั้นอยู่ในห้วงครึ่งหลับครึ่งตื่น นางยกกรงเล็บขึ้นตีที่ศีรษะเขา อยู่นิ่งๆ นางมิได้มีสติตื่นรู้อันใดนัก น้ำเสียงดูเอื่อยเฉื่อยกว่ายามปกติอยู่มาก หางเสียงนั้นก็มิได้ชัดเจนสดใสเช่นยามปกติ ทั้งยังแฝงไปด้วยความไร้เดียงสา ทำให้หัวใจของหลัวเทียนเฉิงเต้นระส่ำขึ้นมา เขาจึงจุมพิตลงบนไหล่ขาวเนียนดุจหิมะของนางอย่างอดใจไม่ไหว เจินเมี่ยวไม่รับรู้อันใดทั้งสิ้น แค่รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเล็กน้อย นางยื่นมือออกมาผลัก เมื่อเห็นว่าผลักไม่ไปก็ล้มลงทันที แต่กลับยังเอ่ยตอบเขาอย่างกระท่อนกระแท่นว่า ตอนกลางวันข้าทำน้ำเชื่อมรสผลไม้กลิ่นส้ม ส่วนผสมของมันมีนมวัวกับน้ำผึ้ง 2-3 วันนี้เหนื่อยมาก จึงขี้เกียจมิได้อาบน้ำ นางพูดจบก็พลิกกายแล้วนิ่งไปทันที ทว่าหลัวเทียนเฉิงที่อยู่ข้างๆกลับนอนไม่หลับ เขาขบกัดหัวไหล่ของนางเบาๆ แล้วยื่นมือออกไป ครู่หนึ่งก็เห็นว่าผ้าม่านผืนบางนั้นสั่นพลิ้วไปมาเบาๆ ชิงใต้ที่นอนอยู่ด้านนอกกลับมีหูที่ดีเหลือเกิน นางอุดหูตนทันที รู้สึกกระอักกระอ่วน จนไม่กล้าแม้จะพลิกตัว ด้วยกลัวว่าซื่อจือจะรู้ว่านางยังไม่หลับ พลันเกิดเสียงเอะอะดังขึ้นที่ด้านนอก แย่แล้ว ที่ห้องด้านหลังเรือนเกิดไฟไหม้ ตามติดด้วยเสียงฝีเท้าอึกกระทึก เจินเมี่ยวขมวดคิ้วขึ้น ด้วยรู้สึกว่าความฝันของตนนั้นดูประหลาดขึ้นไปเรื่อยๆ แรกเริ่มนั้นตนก็ไปปรากฏตัวอยู่บนเรือลำเล็กลำหนึ่งอย่างไร้สาเหตุ แม่น้ำนั้นกว้างใหญ่ยิ่ง คลื่นคอยสาดซัดเข้ามาระลอกแล้วระลอกเล่า นางก็โงนเงนไปมาตามเรือลำน้อย จนรู้สึกเวียนหัว ฉับพลันก็เกิดเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นเหนือผิวน้ำ แล้วค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้นาง ครั้นหลัวเทียนเฉิงได้ยินว่าห้องหลังเรือนเกิดไฟไหม้ เขาก็ชะงักไปครู่หนึ่ง แล้วจุมพิตลงตรงคิ้วที่ขมวดมุ่นของนางแผ่วเบา เมื่อเห็นว่าเปลวไฟกำลังใกล้เข้ามา เจินเมี่ยวก็ตกใจตื่นทันใด นางผุดลุกขึ้นทันที หูก็ได้ยินเสียงกระอักเสียงหนึ่งดังขึ้น เจินเมี่ยวยังคงง่วงงุนอยู่หลายส่วน นางกระพริบตาอยู่หลายครา จึงมีสติแจ่มชัดขึ้น เมื่อได้ยินเสียงกระอักด้วยความเจ็บปวด นางก็เอ่ยถามออกไปทันที เป็นอันใดหรือ หลัวเทียนเฉิงกุมบริเวณนั้นไว้ ทั้งเจ็บทั้งอาย เขาตัดสินใจแน่วแน่ว่าต่อให้ตายก็จะไม่พูดเด็ดขาด ทว่าเจินเมี่ยวกลับตื่นอย่างเต็มตาแล้ว เมื่อเห็นท่าทีของเขา นางก็ก้มลงมองตนเอง ไหนเลยจะไม่เข้าใจอีก นางจึงหน้าแดงก่ำขึ้นมาทันใด ระยะนี้นางกินยาอยู่ จึงมิอาจกระทำเรื่องที่สามีภรรยาต้องกระทำร่วมกันได้ ทว่าเขากลับมีวิธีมากมาย ทุกคราที่มีโอกาสก็มักจะทำตัวเหลวไหลกับร่างกายภายนอกของนาง แต่คิดไม่ถึงว่าแม้แต่ตอนที่นางหลับก็ หน้านางพลันเปลี่ยนสีไปทันใด แล้วเอ่ยถามเสียงต่ำว่า เป็นเพราะข้าลุกขึ้นเร็วเกินไปจึงชนท่านเข้าหรือ กล่าวถึงตรงนี้กลับสูดปากตนคราหนึ่ง หรือตรงนั้นหักเสียแล้ว หลัวเทียนเฉิงหน้าดำคล้ำขึ้นมา เขาได้แต่ลอบยินดีอยู่ในใจที่ได้ยินเสียงชิงใต้ที่อยู่ด้านนอกลุกขึ้น ก็เมื่อได้ยินเสียงเอะอะจากนอกเรือนดังลอยมา มิเช่นนั้น เขาคงต้องฆ่าชิงใต้ปิดปากแล้วกระมัง เจ้าว่าอย่างไรเล่า เขากัดฟัน พลางเอ่ยย้อนถาม บริเวณนั้นของเขาเจ็บจุกจนอยากจะสบถด่าออกมา แต่คนตรงหน้านี้เขากลับตัดใจด่าว่านางมิได้ จึงได้แต่ลอบด่าตนเองว่าหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ ขอข้าดูหน่อย เจินเมี่ยวตกใจยิ่ง นางก้มหน้าแล้วยื่นไปแกะมือเขาออก นางคงมิใช่คนแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำให้สามีของตนใช้การไม่ได้กระมัง เมื่อคิดได้เช่นนี้ เจินเมี่ยวก็ตกใจจนเหงื่อซึม แรงมือจึงเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ หลัวเทียนเฉิงกุมบริเวณนั้นของตนไว้แน่น เขากัดฟันเอ่ยออกมาคำหนึ่งว่า หยุด เจินเมี่ยวอึ้งงันไป เขาหลับตาแล้วสูดลมหายใจเข้าโดยแรง จึงเอ่ยออกมาว่า ให้ข้าพักสักครู่ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง เจินเมี่ยวไม่กล้าบังคับเขาอีก หากมิเป็นอันใด นางจะดูหรือไม่ก็มิเป็นไร แต่หากบริเวณนั้นเสียหายขึ้นมา ก็อาจจะทำลายศักดิ์ศรีของบุรุษได้ เขามิให้ตนดูก็เป็นเรื่องปกติยิ่ง แต่ข้าว่าให้ท่านหมอตรวจดูสักหน่อยดีหรือไม่ เจินเมี่ยวยังคงเสี่ยงตาย เอ่ยออกไปอีกคำ แล้วจะบอกว่าอย่างไร ฮะ เจินเมี่ยวไม่อาจทำความเข้าใจกับวาจานี้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว หลัวเทียนเฉิงเอ่ยถามเน้นย้ำทีละคำว่า จะบอกว่าข้าเจ็บปวดด้วยเหตุใดหรือ เจินเมี่ยวอึ้งไป นางนิ่งเงียบอยู่พักหนึ่งจึงเอ่ยว่า เช่นนั้นท่านก็พักสักครู่ให้อาการดีขึ้นเองแล้วกัน หลัวเทียนเฉิงได้แต่เงียบงัน เมื่อทั้งสองต่างเงียบ เจินเมี่ยวจึงเริ่มรับรู้ถึงความวุ่นวายด้านนอก หน้าก็เปลี่ยนสีทันที นางคว้าเสื้อขึ้นมาใส่ พลางเอ่ยว่า ไฟไหม้ที่ห้องหลังเรือน แย่แล้ว คงมิใช่ห้องที่เก็บศพของยาฉีกระมัง หลัวเทียนเฉิงพยักหน้า ต้องเริ่มเผาจากห้องนั้นเป็นแน่ มิเช่นนั้นจะทำลายศพได้อย่างไรเล่า เมื่อได้ฟังวาจานี้ เจินเมี่ยวก็ยิ่งร้อนใจมากขึ้น นางสวมใส่เสื้อผ้าอย่างรีบร้อน จัดการสวมมันอยู่นาน ก็ได้ยินหลัวเทียนเฉิงเอ่ยขึ้น อย่างเนิบนาบว่า มิต้องใส่แล้ว นั่นเป็นเสื้อของข้า เสื้อตัวในของคนทั้งสองเป็นสีเรียบๆเช่นเดียวกัน เมื่อภายในห้องนั้นมืด ทั้งอยู่ในภาวะที่ร้อนรน การหยิบผิดนั้นเป็นเรื่องง่ายเหลือเกิน เจินเมี่ยวคว้าเสื้อตัวนั้นขึ้นมา ด้วยใบหน้าอยากจะร่ำไห้ แต่กลับไร้น้ำตา หลัวเทียนเฉิงถอนหายใจ แล้วสวมเสื้อตัวนั้นให้นางด้วยตนเอง พลางเอ่ยดุว่า จะรีบร้อนไปใยหรือเจ้าคิดว่าจะไปช่วยดับไฟได้ทัน ข้าดับไฟไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ต้องออกไปดูสักหน่อย ตอนนี้ท่านแม่กำลังป่วยอยู่ ท่านพ่อก็มิเคยดูแลสนใจเรื่องใด ทั่วทั้งสวนเหอเฟิงไม่มีคนดูแลจัดการ เจินเมี่ยวรีบเอ่ยอธิบาย กระทั่งนางใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ก็เห็นหลัวเทียนเฉิงทำท่าจะลุกขึ้น นางจึงกดบ่าเขาเอาไว้ ท่านมิใช่บาดเจ็บอยู่หรือ อย่าเพิ่งขยับตัวเลย อีกอย่างหากท่านปรากฏตัวขึ้นอย่างไร้ต้นสายปลายเหตุเช่นนี้ ก็ยากจะอธิบายอันใดให้ชัดเจนได้ ความจริงข้า หลัวเทียนเฉิงกำลังจะเอ่ยพูด เจินเมี่ยวกลับหมุนกายเดินออกไปอย่างรวดเร็วเสียแล้ว วาจานั้นของเขาจึงถูกกลืนลงคอไป เขาได้แต่ส่ายศีรษะพลางยิ้มออกมา เดิมคิดจะบอกนางว่าเรื่องราวมิได้ย่ำแย่เพียงนั้น แต่ในเมื่อนางรีบร้อน เขาก็รออีกสักหน่อยแล้วกัน อย่างไรเสีย คนที่ร้อนรนที่สุดก็มิใช่นาง เมื่อคิดถึงภาพที่เจินเมี่ยวปลดเสื้อคลุมคืนให้เวินมั่วเหยียน หลัวเทียนเฉิงก็ยกมุมปากขึ้นอย่างร้ายกาจ เขายื่นมือขึ้นมาหยิบเสื้อไปสวมใส่อย่างเชื่องช้า เจ็บจนต้องขมวดคิ้ว ใบหน้าหล่อเหลาพันเหยเกขึ้นมา จื่อซูที่พักอยู่ห้องด้านข้าง ได้ยินเสียงเอะอะจากด้านนอกนานแล้ว นางจึงยืนรออยู่ที่หน้าประตู เมื่อเห็นเจินเมี่ยวเดินออกมา ก็รีบย่อกายทันที เจินเมี่ยวพยักหน้า แล้วเดินทะลุห้องโถงไปยังห้องพักผ่อนของนางเวินพร้อมด้วยจื่อซู ขณะนี้สาวใช้ของนางเวินก็กำลังยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูห้องเช่นกัน ท่านแม่ข้าเป็นอย่างไรบ้าง เจินเมี่ยวเอ่ยเสียงแผ่ว วันนี้ฮูหยินดื่มน้ำแกงสงบใจไป จึงยังหลับอยู่เจ้าค่ะ เจินเมี่ยวผ่อนลมหายใจออกมา เช่นนั้นก็ดีแล้ว เวลานี้เองนางจึงเริ่มรู้สึกว่าเสียงเอะอะด้านนอกเบาลงมากแล้ว นางมิพูดอันใดมาก เพียงกำชับให้จิ่นผิงดูแลนางเวินให้ดี แล้วรีบไปที่ห้องหลังเรือนทันที ชิงใต้นั้นย้อนกลับมาพอดี เมื่อเห็นเจินเมี่ยวออกมา ก็เข้าไปต้อนรับ ทั้งเอ่ยรายงานว่า ต้าไหนใน ต้นเพลิงมาจากห้องที่เก็บศพของคุณหนูเวินเจ้าค่ะ บิดาท่าน ป้าสะใภ้และคุณชายเวินต่างไปที่นั่นกันหมด เจินเมี่ยวยกกระโปรงขึ้น แล้ววิ่งไปยังด้านนั้นอย่างรวดเร็ว แม้มองแต่ไกลก็ยังเห็นเปลวเพลิงที่เพิ่งทะยานขึ้นฟ้านั้น บ่าวไพร่ต่างถือถังน้ำและอ่างน้ำคอยสาดดับอยู่ไม่ขาด เมื่อเดินเข้าไปใกล้ นางก็เห็นนางเจียวกำลังอิงศพร่างนางสิงอยู่ เวินมั่วเหยียนถูกคนสี่คนจับไว้แน่น แต่เขาก็ยังคงดิ้นรน ครั้นเห็นเจินเมี่ยวมาถึง นายท่านสามสกุลเจินก็คล้ายจะรู้สึกผิดขึ้นมา จึงรีบเอ่ยอธิบายว่า ข้านอนอยู่ในห้องตำรา ได้ยินเสียงเอะอะจึงมาดู คงมิได้ทำให้มารดาเจ้าตื่นกระมัง ท่านแม่ยังนอนหลับอยู่เจ้าค่ะ เจินเมี่ยวรู้สึกคล้ายกับว่าเขาดูเหมือนจะโล่งอกขึ้นมาเลยเชียว เวลานี้เองนางยังไม่มีเวลาพอจะไปพิจารณาการเปลี่ยนแปลงอันเล็กน้อยนี้ของบิดา นางรีบเดินเข้าไปดูนางเจียวก่อน ป้าสะใภ้รอง ข้ามาช้าแล้ว เมี่ยวเอ๋อ ไปห้ามพี่ชายเจ้าที อย่าให้เขาทำเรื่องโง่ๆ นางเจียวเอ่ยวาจาที่ทำให้เจินเมี่ยวแปลกใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ คล้ายมิได้รับรู้ถึงความผิดปกติของเจินเมี่ยว นางเจียวยิ้มขืน ข้าเสียบุตรสาวไปคนหนึ่งแล้ว จะไม่ยอมเสียบุตรชายไปอีกแน่ ยาฉีจากไปเร็วนัก ศพของนางถูกเผาจนเกลี้ยงสะอาด ก็มิได้มีอันใดไม่ดีเสียหน่อย แม้นางจะเอ่ยเช่นนี้ แต่น้ำตากลับเอ่อล้นขึ้นมา นางเบี่ยงหน้าไปอีกทาง เพราะไม่อยากให้เจินเมี่ยวเห็น ความเข้มแข็งของนางเจียวทำให้เจินเมี่ยวทั้งนับถือ ทั้งเจ็บปวดไปพร้อมกัน นางเดินไปหาเวินมั่วเหยียน แล้วเอ่ยเตือนสติว่า พี่สี่ ท่านเชื่อฟังคำป้าสะใภ้บ้างเถิด ใบหน้าเวินมั่วเหยียนเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันต้องไม่เป็นเช่นนี้ ทั้งที่เมื่อครู่ข้าสามารถเอาศพของยาฉีออกมาได้แท้ๆ เขามองเจินเมี่ยว ญาติผู้น้อง เจ้าก็รู้ดี รู้ว่าน้องสาวตายเพราะถูกฆ่า แต่เพราะไฟไหม้ครั้งเดียวกลับเผาทุกอย่างไปจนหมดสิ้น เจินเมี่ยวเองก็รู้สึกแย่ไม่น้อย ขณะเดียวกันก็มองญาติผู้พี่ผู้นี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เวลานี้เขาเสียใจอย่างที่สุด แต่กลับมิได้พูดเรื่องเงื่อนงำการตายของเวินยาฉีออกมาต่อหน้าคนทั้งหลาย เห็นชัดว่ามิใช่คนมุทะลุสิ้นคิด หลังจากผ่านไปกว่าครึ่งชั่วยาม ไฟก็เริ่มมอดดับลง เวินมั่วเหยียนบอกให้เจินเมี่ยวพานางเจียวกลับเรือน ส่วนเขาจะอยู่ที่นั่น รอกระทั่งควันไฟสลาย ก็วิ่งเข้าไปดูเป็นคนแรก ห้องนั้นกลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้ว ไม่ทราบค้นอยู่นานเท่าใด จึงนำคนร่างดำเกรียมออกมาได้ เขามองดูอยู่นิ่งนาน ในที่สุดน้ำตาก็ไหลออกจากในตาพยัคฆ์นั้น เมื่อเจินเมี่ยวปลอบประโลมนางเจียวเรียบร้อยแล้ว ก็มองออกไปด้านนอก ขอบฟ้าเริ่มปรากฏสีขาว ดั่งท้องมัจฉาขึ้นมา ราตรีนี้จึงผ่านพ้นไป นางยกฝ่าเท้าอันหนักอึ้งของตนกลับไป หลัวเทียนเฉิงนั่งพิงอยู่กับเสาเตียง ได้ยินเสียงก็ลืมตาขึ้น เมื่อเห็นใบหน้าขาวซีดของนาง แม้แต่เดินก็ยังไม่มั่นคง จึงรู้สึกทั้งโกรธทั้งเป็นห่วง แต่ยามนี้เขายังคงเจ็บปวดที่แก่นกาย ทั้งมิสะดวกปรากฏตัว จึงได้แต่รอนางอยู่ที่นี่เท่านั้น ญาติผู้พี่เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เสียใจมากอย่างยิ่ง หลัวเทียนเฉิงพยักหน้าด้วยความพอใจ แล้วจึงเอ่ยว่า ประเดี๋ยวข้าจะลอบออกไป แล้วเข้ามาหาเจ้าอย่างถูกต้อง เจ้าเรียกญาติผู้พี่เจ้ามาด้วยแล้วกัน ด้วยฐานะของหลัวเทียนเฉิงในตอนนั้น เมื่อเขามาจวน เจินเจี้ยนเหวินผู้เป็นนายท่านผู้สืบทอดของจวนเจี้ยนอานปัว ก็ต้องออกมาต้อนรับ เวินมั่วเหยียนนั้นมิจำเป็นต้องมารับแขกด้วย แต่เพราะเกิดเรื่องเวินยาฉีขึ้น บุรุษที่มีความรักให้ต่อภรรยา อยากจะพบญาติผู้พี่ฝั่งตระกูลมารดาของนาง ก็มิใช่เรื่องแปลกอันใด แต่เจินเมี่ยวกลับลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เพราะเวินมั่วเหยียนแทบไม่ได้นอนเลย ไม่รู้ว่าถึงยามกลางวันแล้ว เขายังจะฝืนตนเองได้หรือไม่ หลัวเทียนเฉิงลูบผมนางอย่างอ่อนโยน อย่าคิดมากเลย ศพของญาติผู้น้องเจ้ายังปลอดภัยดี ฮะ เจินเมี่ยวตกใจอย่างยิ่ง หลัวเทียนเฉิงลุกขึ้น รอข้ามาจวนนี้อีกครา ค่อยพูดพร้อมกัน ต่อหน้าเวินมั่วเหยียน เจ้าไปนอนก่อนสักชั่วยามเถิด
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ